ชอบที่ไหนล่ะ
เอานะขอโทษขอโทษ
เรื่องเลย
กินลูกชิ้นกับน้ำตา
เจ๊ป้อนลูกชิ้นผิดมันผิดตรงไหนเนี่ย ก็กินได้เหมือนกันก็กินไปเถอะมาถุยน้ำลายอีกเล่นน้ำลายสกปรก
จากคลิปเหตุการณ์นี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานอย่างฮาทะเลาะกันแล้วทีนี้เขาร้องไห้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะป้อนลูกชิ้นบนรถไม่เป็น
หน่อย
ยังไงอะพี่ก็แค่จิ้มแล้วก็
ผิดสมมติว่านี่เป็นเขาคนขับใช่ไหมอันนี้เป็นลูกชิ้นอันนี้ของเขาเขาป้อน เนี่ยปุ๊บอย่างนี้แล้วเนี่ยน้ำจิ้มที่แม่งติดไม้อ่ะมันก็เดือดเต็มตรงนี้ขวด
เขาไม่มอง
เขาก็กินของเขาไปด้วย
ไม่ได้กินนี่แกเติม ไม่ได้กิน
ก็กินของเขาไปด้วย
อย่าเติม
แล้วทีนี้เว้ย
อย่าเติม
แล้วทีนี้กู
ไม่ได้กิน
เขากินเขาไม่ได้กินเท่าไหร่เขาก็กินไปชิมอันนึงอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้กูก็บอกเฮ้ยป้อนใหม่มันเปิดหน้ามันเปิดแก้มก็เลยให้เขาแบบ
แก พูดน้ำเสียงเมื่อวานนี้
เอียงเพื่อให้มันแทงเข้าปากหน่อยนี่อย่างนี้มันจะได้ไม่เปิดแก้มไม่เปิดหน้าอย่างเงี้ยคือวิธีการที่ถูกบอกไปแล้วหนึ่งรอบทีนี้อีกชิ้นหนึ่งมา ทางนี้แล้วกูขับรถหิวก็หิวขับรถแล้วหน้าเปิด
แล้วทำไง เต็มรถเลย
ถุยน้ำลาย
ถุยน้ำลาย
ถุยน้ำลายใส่พอถุยน้ำลายใส่บอกให้นี่หักอย่างนี้หักอย่างนี้ไอ้นี่แบบร้องไห้ร้องไห้บอกเจ็บ
คือมันเจ็บแล้วมันหักมือ
เพราะแบบเหมือนกูบอกแล้วไงบอกแล้วว่าเฮ้ยให้ป้อนแบบเอียงๆไม่งั้นมันเปิดเลอะหน้าไอ้นี่ก็เหมือนกวนอะแทงเข้าข้างๆอย่างเดียวหน้าก็เลอะ
มันไม่ได้เลอะขนาดนั้นมันเลอะแค่ตรงนี้นิดเดียว
มีภาพในสถานการณ์จริงด้วย ผ้าให้ถูกต้อง ข้างหน้าเขาเปิด
มันอันตรายอย่างเงี้ยถ้าเป็นช้อนมันทำได้แต่นี้มันถ้ารถเบรกกระทันหันมันทิ่มเข้าปากแฟนไปเลยนะร้ายมันแหลมเห็นปะเนี่ย
เขาอย่างงี้
โอ้
แต่เนี้ยคือเล่ามันเหมือนพี่เรื่องเยอะนะเว้ยแต่มันไม่ได้เรื่องเยอะอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยนะคือเราขับรถ
เราทำ เยอะจริง เยอะ เวอร์มา
เราไม่ได้มีเวลาแบบมาเช็ดหน้าเช็ดตาอะไรแล้วเราก็บอกแล้วว่าปัญหามันจะเกิดถ้าป้อนเอียงแบบเอียง
ก จนแบบเถียงกันอ่ะพี่บอกอ่ะก็กินเองก็กินเองนี่ก็บอกอ่ะแล้วก็มาค่ะ
เอียงให้หน่อย นี่ เมื่อก็ขับสุดท้ายเขาเลือกป้อนเป็นไงมึงฟังแล้วมึงรู้สึกไง
ต้องหงิดอ่ะ
ไม่นะ ไม่
มึงอยู่ข้างใคร
ไม่อยากรู้สึกอะไร ไม่อยากยุ่งนะ
กูแม่งน่าสงสาร
คือไม่คิดว่าแบบคนที่รักกันจะทำให้เราเจ็บ
ตอนนี้เขาเป็นจำเลยภาพมีแค่ตอนที่แฟนร้องไห้
แหมแล้วอะไรกันล่ะค่ะ
ก็เขางงไงอะไรวะอยู่ๆร้องไห้
ก็เจ็บ
คือเป็นดาราหรือไงเล่นละครหรือไง
ไม่ได้พูดอย่างนี้แหมพอเห็นน้ำตาจะเลยอุ้ยขอโทษเสียก่อน
ขอโทษไว้ก่อนนะ
ทำไมอยู่กับเพื่อนแล้วเก่งอ่ะ
ก็กลัว ไงตกใจไงช่วยให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยครับช่วยตัดสินหน่อยครับ
แกมัน